สวัสดีทุกคนค่ะ Hello everyone, how are you? สวัสดีอีกครั้งนะคะคำว่าพวกเราทำสิ่งนี้กันไหม เช่น พวกเราไปดูหนังกันไหม จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ ก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะอ่ะไงเป็นงั้นละค่ะอ่ะคลิปนี้นะคะ ในช่อง YouTube ของช่องครูแหม่มนะคะคลิปหัวเรื่องการพูดภาษาอังกฤษระดับกลางการใช้ shall I นะคะ หัวเรื่องก็คือ offering help เพราะว่าอืมเพราะว่าคุณดูวิดีโอนี้แล้ว แล้วคุณมาดูวิดีโอนี้จะทำให้เข้าใจเรื่องของการใช้ shall มากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ขออนุญาตทีนี้นะคะอ่ะเรามาดูหัวเรื่องนี้นิดนึงนะนะคะคำว่าอ่ะขออภัยนะคะ พวกเราทำสิ่งนี้กันไหม เราไปดูหนังกันไหม เรามาดูเจตนาของคำก่อนนะคะ การที่คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีเข้าใจรูปแบบการใช้ คุณต้องเข้าใจเจตนาของการสื่อสารของคุณอย่างแท้จริงก่อนนะคะ การที่คนเราพูดว่าอย่างเงี้ย พวกเราไปทำสิ่งนั้นกันไหมหนึ่งประโยคก็คือคุณถามนะ แต่ว่าคุณกำลังชวนเขาใช่ไหมคะ เจตนาคุณคืออยากชวนเขา เราอยากไปทำกิจกรรมนั้น แล้วเราอยากให้เพื่อนไปด้วยเนี่ย ชวนเขาไปด้วยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็แคร์เขาด้วยไง อยากให้เขาเป็นคนตัดสินใจใช่ไหม ไม่ใช่ว่ากระชากลากถูเข้าไปเลย ฉันชวน ฉันคิดนำเสนอ แต่ก็อยากให้เธอตัดสินใจด้วย เพราะว่าฉันก็แคร์เธอนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือเป้าหมายของการพูดในลักษณะแบบนี้ แล้วภาษาอังกฤษล่ะ เขาจะใช้คำว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า shall we ถ้าฝรั่งบอก shall we คือเขากำลัง shall we shall we คือเขากำลังชวนคุณ แต่เขาอยากไปอยากจะทำ แต่ว่าก็อยากให้ให้คุณไปด้วยนะคะ ให้คุณตัดสินใจเองอ่ะ คุณจะว่าอย่างไร คือมันเป็นการชวนพวกเราทำสิ่งนี้กันไหม แต่จริงๆแล้วเธออยากให้เราทำสิ่งนั้นไหม เช่นดูตัวอย่างนะคะ จะได้ชัดเจน คำนี้ shall we meet at the at the restaurant คำว่า meet up ขอนิดนึงนะคะ ปากกาอือฮึ shall we meet meet แปลว่าพบหรือเจอใช่ไหมคะ shall we meet at the restaurant เอ่อพวกเราพวกเราไปเจอกันที่ร้านอาหารไหมอะก็คือไปทานข้าวที่ร้านไหม พวกเราไปทานข้าวที่ร้านไหมเย็นนี้ คือฉันอะอยากไป แต่ว่าที่ฉันพูดอย่างนี้คือฉันไม่แน่ใจว่าเธออยากไปหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ไปฉันก็ไม่ไป ดูเจตอ่าดูความต้องการของเธอ เพราะฉะนั้นนัยยะของประโยคก็คือคล้ายๆกับถามว่าเธออยากให้เราไปทานข้าวที่ร้านไหมอะแต่จริงๆคือถ้าจะแปลให้มันสุภาพคือแปลตรงนี้นะคะ แต่นัยยะคือตรงนี้เธออยากให้ไปทานข้าวที่ร้านไหมอะหรือเธออยากจะทานที่บ้านว่ามามามาเธอเธอตัดสินใจอย่างไรฉันก็จะเอาตามที่เธอตัดสินใจนะ ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย Shall we meet at the at the restaurant เธออยากไปไหมอะถ้าเธอไม่ไปฉันก็ไม่ไป เพราะว่ามันเป็นการชวนนั่นเองนะคะ ทีนี้ <coughs> พวกเราไปกันเลยไหมตอนนี้ Shall we go now? Shall we go? Go แปลว่าไปใช่ไหมคะ Shall Shall we go now? พวกเราไปเลยไหม อยากให้ไปเลยไหม หรือรอสักครู่ได้ไหม อะไรประมาณนั้นแล้วแต่เธอนะ คือฉันพูดอะฉันยังไงก็ได้ ให้เธอเป็นคนตัดสินใจนะคะ ถ้า shall we Shall we begin working now? Working แปลว่าการทำงาน now แปลว่าตอนนี้นะคะ Shall we begin เริ่มต้น เราเริ่มงานกันเลยไหมอะให้เธอตัดสินใจ ฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะเอาด้วยหรือเปล่า Shall we begin working now? ชวนเขา แต่ว่าเธอตัดสินใจฉันก็จะเอาอย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นนะคะ พวกเรานั่งตรงนี้ไหม Shall we sit here? Shall we sit here? นั่งตรงนี้ไหมล่ะเธอ หรือเธออยากจะไปหาที่นั่งใหม่ เอายังไงฉันก็จะเอาตามนั่นแหละ Shall we sit here? เพราะฉะนั้นคำขึ้นต้น shall we ก็คือ shall we ก็คือชวนเขา แต่ยังไงเสียฉันก็อยากให้เธอตัดสินใจอยู่ดีประมาณนั้นนะคะ Shall we sit here? ทีนี้เมื่อเรา shall we เป็นการชวน shall we เมื่อเราชวนใช่ไหม ถ้าเขาอยากจะไป เห็นด้วยกับสิ่งที่เราเสนอไปใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าโอเค อาจจะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้นะคะ โอเค หรือ yes okay yes of course yes of course ตกลง good แบบนั้นก็ได้ good good แบบนั้นก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน ประมาณนั้นนะภาษาไทย แต่เมื่อเขาไม่ต้องการใช่ไหมคะคุณ เขาก็จะบอกว่า I think we'd better เดี๋ยวฉันคิดว่าพวกเราควรจะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันใช้อย่างไร ควรจะจึกๆอะไรก็ว่ามานะ I'd like to ฉันก็อยากจะทำตามที่เธอเสนอนะ but I แต่ฉันจะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันจะใช้ยังไง Let me think ขอฉันคิดก่อนสิ Let me think ขอฉันคิดก่อนสิ ฉันอยากจะไปแต่ฉัน I'd like to ฉันก็อยากจะไปอยู่นะ แต่ฉันต้องมีอะไรต้องทำ I think it's I think we'd better ฉันคิดว่าพวกเราควรจะอะไรก็ว่ามา เช่น พวกเรานั่งตรงนี้กันไหม Shall we sit here? Shall we sit here? ถ้าเขาตอบตกลง โอเคเกิดนั่งลงตรงนี้แหละเธอ ถ้าเขาไม่เห็นด้วย I think we'd better I think we'd better find another place. I think we'd better would better แปลว่า ดีกว่า find find แปลว่าหา หาสถานที่ใหม่น่าจะดีกว่า เราควรจะไปหาสถานที่ใหม่แหละไม่นั่งละตรงนี้นะคะ I think we'd better find another place. ไปหาที่ใหม่นั่งเถอะฉันไม่ชอบตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ Shall we begin working now? Shall we begin working now? เราเราเริ่มงานเลยไหมเธอ เราเริ่มงานกันเลยไหม ถ้าเขาตกลงเขาก็จะบอกว่า โอเค let's go guys อ่ะเริ่มกันได้เลยจ้ะ guys ก็คือบุคคลทั่วไปที่เรากำลังพูดด้วยใช่ไหมคะ ใครก็ตาม let's go อ่ะ let's go ก็คือเริ่มกันได้เลยนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเขาบอกว่าให้รอ I think we'd better wait better wait a minute. Wait แปลว่ารอ a minute แปลว่าสักครู่ รอสักครู่ We better เราควรจะรอสักครู่ดีกว่าไหม I think we'd better wait a minute. เราควรรอสักครู่ไหม อันนี้ถ้าเขาไม่ได้ต้องการอย่างที่เราเสนอไปนะคะ เราชวนเขาแล้วแต่เขาบอกเออเขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรประมาณนั้นนะ ต่อไปเอ่อ shall we meet at the restaurant? เจอกันที่ร้านไหมก็คือไปกินข้าวที่ร้านนั่นเองนะคะ ถ้าเขาอยากจะไป Yes, of course ตกลง Where shall we meet? เห็นไหมคะ Where shall we meet? Meet แปลว่าเจอ เจอกันที่ไหนล่ะ เจอกันที่ไหนดี เจอกันที่ไหนดี เธออยากให้เราเจอกันที่ไหนดีจ๊ะ อ่า เห็นไหมถ้าเขาตอบตกลง แต่ถ้าไม่ตกลง Thanks, I love to ขอบใจ ฉันก็อยากจะไปนะ but I have to finish my assignment tonight. But I have to finish ฉัน ฉันต้องทำให้เสร็จ ทำอะไรให้เสร็จ my assignment tonight. Assignment คืองานอะไรก็ได้ที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานอะไรที่เราได้รับมอบหมายมานะคะ เรียกกว้างๆเป็น assignment tonight ก็คือคืนนี้ คืนนี้ พูดง่ายคือคืนนี้ไม่ว่าง ต้องทำงานที่มีงานค้างไว้ให้มันเสร็จคืนนี้นั่นเองนะคะ ต่อไป Shall we go now? Shall we go now? เราไปกันเลยไหมตอนนี้ ถ้าเขาจะไป Yes, okay, let's go. แต่ถ้าเขามีเหตุที่ไปไม่ได้ตอนนี้ก็คือ just a minute รอสักครู่ just just a minute รอสักครู่สิ I'm not ready yet. I'm not ready yet ฉันยังไม่พร้อมเลยอะรอสักครู่ฉันยังไม่พร้อมเลยอะก็แสดงเหตุผลกันไปก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ เหมือนเดิม สิ่งที่คุณต้องทราบเกี่ยวกับ shall อันเนี้ยเรียนมาหลายคลิปแล้วนะคะ shall แปลว่าจะ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ We shall พวกเราจะ probably go to France in June เราจะไปที่ France ประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนนะคะ อย่างแน่นอน อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ คล้ายๆกับคำว่า we will ก็คือจะ ทั้งสองแปลว่าจะนะคะ เหมือนกับคำว่า will shall อันที่สอง อันนี้ที่ต้องทราบนะคะ อันที่สองที่ต้องทราบ shall ตัวนี้ใช้เหมือน will อ่าสาม shall ใช้กับ I และ we เท่านั้น ใช้กับ I และ we เท่านั้นนะคะ จะเป็น I shall we shall เท่านั้นนะคะ ทีนี้ shall we ย้อนกลับเอา shall ไปไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ ความหมายมันก็จะเป็นการใช้พูดชวนคนอื่น หรือกระตุ้นคนอื่นให้ทำเหมือนที่เรากำลังพูดนะคะใช้พูดถ้า shall we ก็คือเราทำกันไหม เราเราไปกันไหม เรานั่งกันไหม เรากินตอนนี้กันไหม เราไปเจอกันที่นั่นตอนไหม เป็นการชวนดูเป้าหมายและเจตนาของคำตั้งแต่แรกเลยนะคะ ถ้าคุณไปซื้อหนังสือหรือว่าเป็นหัวเรื่องไวยากรณ์หรือแม้แต่ในอินเทอร์เน็ต search ในเว็บไซต์อะไรมันจะเป็นหัวข้อ making suggestion ก็คือการนำเสนอหรือการชวน เพื่อให้คนที่เขาฟังอยู่ได้คิดแล้วก็ตัดสินใจร่วมกับเรานั่นเองนะคะ สิ่งที่ต้องทราบอันนี้แน่นอน shall we ต้องตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ shall we เติมด้วย verb ช่องที่หนึ่ง uh, shall we go เป็น verb ที่หนึ่ง shall we go now ไปกันเลยไหมตอนนี้ Shall we sit here นั่งลงตรงนี้ไหม sit เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ Shall we meet meet แปลว่าเจอ เจอกันที่ร้านคืนนี้ไหม meet เป็น verb ช่องที่หนึ่งแปลว่าพบหรือเจอนะคะ Shall we begin begin แปลว่าเริ่มต้น working now การทำงานตอนนี้เริ่มงานกันตอนนี้เลยไหม ทุกอันที่ขีดเส้นใต้เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ คุณเวลาทำข้อสอบจะเป็น verb อื่นไม่ได้นะคะ Shall we go now ไปตอนนี้เลยไหม Shall we sit here นั่งลงตรงนี้ไหมคะ Shall we meet at the restaurant ไปเจอกันที่ร้านไหมคืนนี้ ก็คือไปทานข้าวนั่นเองนะคะ Shall we begin working now เริ่มงานกันเลยไหมตอนนี้คุณ อ่ะ ฉันอะอยากจะเริ่มนะ คุณล่ะ ตัดสินใจมาค่ะ อ่ะ ตอบฉันมาอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไป สิ่งที่ต้องทราบข้อ หก ทำไมจึงบอกว่าความหมายพลิกโลกคะก็คือถ้าคุณพูดเป็นประโยคบอกเล่าแบบนี้ใช่ไหมคะ We shall go to France. Shall ตัวนี้จะเป็นประโยคบอกเล่า ความหมายคือจะ We shall พวกเราจะไปประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนามิถุนายนนี้ อันนี้เป็นบอกเล่า แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณใช้ shall และ we ก็คือย้อนกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างประโยคนี้ปุ๊บ มันจะกลายอันอันนี้เป็นบอกเล่า แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ถาม เพื่อให้ตอบอะไรนะคะ แต่มันเป็นการชวน ชักชวน เสนอเพื่อให้คุณนะตัดสินใจร่วมกับฉันนะคะ Shall we go to France? เราไปประเทศฝรั่งเศสกันไหม เธออยากไปเธออยากไปประเทศฝรั่งเศสไหม แต่ฉันน่ะอยากไป เธออยากไปด้วยไหม ว่ามาว่ามาตัดสินใจมา ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็น shall we ความหมายมันจะไม่เหมือนกันทันทีนะคะ ต่อไป ตัวอย่างนะคะ Shall we go to France in summer? Go to France ประเทศฝรั่งเศสใน summer ฤดูร้อน ไปประเทศฝรั่งเศสกันไหมฤดูฤดูร้อนนี้ปิดเทอมนี้ประมาณนี้นะคะ Shall we go to Korea in April? เดือนเดือนเมษายนนี้ไป Korea กันไหม คือประเทศเกาหลีไปประเทศเกาหลีกันไหม เดือนเมษายนนี้ Shall we drink tonight? ไปหาอะไรดื่มกันไหมคำว่าดื่มก็แล้วแต่คุณนะ ดื่มอะไรก็ว่าไปนะ อย่างที่ทราบ Shall we drink tonight? อ่า tonight tonight ต้องเชื่อมกันนะคะ คุณเป็นคำเดียวนะคะ ไม่ได้แยกนะ อันนี้น่าทำไม่ถูกนะคะ tonight ต้องเป็นคำที่เชื่อมกันนะคะ คืนนี้ไปหาอะไรดื่มกันปะอ่ะเธอฉันคิดแล้ว เธอตอบรับมา Shall we have a party to celebrate when we finish the exam? Shall we have a party? พวกเราจัดปาร์ตี้ งานเลี้ยงเพื่อฉลองเอเมื่อตอนที่เราสอบเสร็จ finish แปลว่าเสร็จ เสร็จอะไรคะ สอบเสร็จ the exam แปลว่าสอบ แปลว่าสอบใช่ไหมคะ Shall we have a party to celebrate when we finish the exam? ก็คือพอเราจัดงานปาร์ตี้เพื่อฉลองอสอบเสร็จไหม ถ้าเขาอยากเห็นด้วยคุณกับคุณเขาก็ตอบว่า yes okay good idea แค่นั้นค่ะ จบเป็นการตอบรับคำชวนนะคะ สรุป shall we คุณคะ ใช้เป็นรูปประโยคคำถามแต่เจตนาคือชวนคุณนะ แปลว่าพวกเราทำสิ่งนี้กันไหม หมายความว่าฉันคิดอยากให้เธอตัดสินใจ คือถ้าเธอเอายังไงฉันก็เอาอย่างนั้นแหละ เวลาที่เราพูดคำว่า shall we อย่าลืมนะคะ เมื่อคุณเสนอว่า shall we คุณคุณอยากให้เขาตัดสินใจร่วมกับคุณนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าในวิดีโอเนื้อหาหรือคำพูดใดที่มันผิดผิดพลาดนะคะ หรือว่ามีข้อบกพร่องก็ขอให้คุณที่เข้ามาชมนั้นได้ทิ้งคอมเมนต์เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าแก้ไขซึ่งกันและกันนะคะสำหรับครูแหม่มคิดว่ามันมีประโยชน์ก็เลยเอามานำเสนอ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ See you.